สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าและ FC ที่น่ารักทุกท่านครับผม วันนี้ ทางทีมงาน ทวีทรัพย์บาดาลของเรา ก็ ทำการแสดงการขุดเจาะบ่อบาดาล บ่อนี้ จะเป็นสเปคมาตรฐานครับผม บ่อ10 นิ้ว ลงท่อ6 นิ้วตลอดความลึก ครับผม ตรงนี้จะเป็น ท่อ6 นิ้ว 13.5 ทั้งหมดเลยครับผมมาตรฐานลงเจาะ10 นิ้ว แล้วก็ ลงท่อ6 นิ้ว พอลงท่อเสร็จเราก็จะทำการลงกวดกองน้ำครับผม เพื่อ กองทรายครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนการคว้านลงท่อ10 นิ้วครับ พอคว้านลงท่อ10 นิ้วเสร็จเราก็จะ ใช้หัวเจาะขนาด9 นิ้ว เจาะลงไปครับผมเพื่อที่จะลงท่อ6 นิ้วครับ ในเบื้องต้นเมื่อวานเราเจาะสำรวจตาน้ำไปแล้วครับเมื่อวาน จบความลึกที่100 เมตรครับผมความลึกที่100 เมตรนี่ก็คือน้ำปริมาณน้ำก็อยู่ประมาณ6 คิว ครับ ขั้นตอนการเจาะของเรา ก็จะเจาะสำรวจก่อนครับผม ค่อยสร้างบ่อบาดาล ถ้าเราสร้างบ่อเลยเผื่อว่าเราเจาะลงไป แล้วไม่มีน้ำ เราก็ต้องมาดึงท่อตัดท่อครับผม เราต้องเจาะดูน้ำก่อนครับผม ก็ ตรงนู้นก็จะเป็นหลุม เพื่อขุด เทฐานแท้งน้ำครับผม ตรงนี้เรารับจบที่เจาะบาดาลและก็ ติดตั้งชุดหอถัง ด้วยครับผม ก็ มาถึงขั้นตอน การลงกวดกองน้ำแล้วครับผม ขั้นตอนการลงท่อนั้นผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับเพราะว่า ผมไปคุมแท่น ไปควบคุมการเจาะก็เลยไม่ได้ถ่ายเอาไว้ครับผม ตอนนี้เราก็ลงกวดกองน้ำลงไป ประมาณ3 คิวแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชมหลังจากที่เราลงกวดไปแล้วว่าการเป่าน้ำของเราครับผมว่ามันจะ น้ำเยอะแค่ไหนครับผมคุณภาพมันจะออกมาดีแค่ไหนครับ ขั้นตอนการเป่าล้างบ่อครับผม เราทำการเป่าล้างบ่ออยู่ที่ 87 เมตรครับตอนนี้ น้ำก็ถือว่า เยอะพอสมควรครับ หลังจากที่ แรกเราเจาะสำรวจไป น้ำประมาณ 5-6 คิว พอเราขยายบ่อจาก 6 นิ้วเป็น 10 นิ้วครับ ก็ ทำให้ ตาน้ำมันขยายขึ้นก็ ทำให้น้ำออกมาเยอะกว่าเดิมครับผม ได้น้ำประมาณ 10 คิวได้ครับประมาณ 10 คิวได้ หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากเจาะบ่อบาดาลแบบมาตรฐาน กับทีมช่างมืออาชีพก็ ติดต่อสอบถามทีมงานเราเข้ามาได้ครับผม ที่ Facebook ช่างโจรับเจาะบาดาลครับ หรือว่าจะเป็น เพจทวีทรัพย์บาดาล by ช่างโจครับผม หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรครับผม 093 354 2216 093 354 2216 หจก.ทวีทรัพย์บาดาล ยินดีรับใช้ทุกท่านครับผม